ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง พาเด็กๆไปทำความรู้จักสารพัดสัตว์ ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ป่า สัตว์ปีกที่บินได้ สัตว์แปลกๆ และสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว นอกจากนั้นยังพาไปรู้จักต้นไม้ชนิดต่างๆ ทั้งที่กินได้และกินไม่ได้ ต้นไม้ที่ใหญ่มาก ต้นไม้ที่เล็กมาก เท่านั้นยังไม่พอ ยังพาไปทำความเข้าใจในปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆอีกด้วย พร้อมแล้วไปท่องโลกกันค่ะ รู้จักพระเจ้า รู้จักโลก รู้จักตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า สวัสดีค่ะ ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง วันนี้พี่อังจะพาเด็กๆไปเที่ยวสวนเงาะค่ะ สุราษฎร์ธานีของเราเป็นเมืองที่ได้ชื่อว่าเงาะอร่อยนะคะ นั่นก็คือเงาะโรงเรียนนาสารนั่นเอง แต่เอ๊ะบ้านใครมีต้นเงาะบ้างคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ปลูกเงาะกันในหลายๆอำเภอ รวมทั้งในจังหวัดอื่นๆด้วย เขาก็ปลูกด้วยเหมือนกัน ทั้งภาคกลาง ภาคตะวันตก ภาคเหนือ และก็ภาคอีสาน สวนเงาะหลายๆที่ก็จะมีต้นเงาะเท่านั้นนะคะ แต่บางสวนเจ้าของเขาก็จะมีต้นไม้อื่นๆด้วยอย่างเช่น มังคุด ทุเรียน ลองกอง มะไฟ มะเฟือง กล้วย สับปะรดค่ะ การปลูกแบบนี้ก็จะทำให้ชาวสวนมีผลไม้ไว้กินหรือขายสลับกันไป เพราะว่าเขาก็จะออกดอกและติดผลไม่พร้อมกัน แต่การดูแลก็แยกแตกต่างกันไปด้วยนะคะ เรียกว่ามีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียแตกต่างกันไป เงาะที่เรารู้จักส่วนมากก็จะเป็นเงาะโรงเรียนใช่ไหมคะ เพราะว่าเนื้อกรอบและหวานอร่อย แต่จริงๆแล้วเงาะยังมีอีกหลายสายพันธุ์มากค่ะ เช่น พันธุ์สีทอง พันธุ์น้ำตาลกรวด พันธุ์สีชมพู พันธุ์เจ๊มง บางพันธุ์พี่ก็ไม่เคยเห็นนะคะ แต่เท่าที่รู้ก็คือเขาจะแตกต่างกันที่รสชาติค่ะ อย่างเงาะสีทองก็มีความเปรี้ยวมากกว่าเงาะโรงเรียน เพราะฉะนั้นใครจะปลูกเงาะก็ต้องเลือกสายพันธุ์ที่ชอบกิน หรือคิดว่าคนทั่วไปชอบกินนะคะ สำหรับคนที่จะปลูกขาย เงาะเป็นไม้พุ่มขนาดกลางๆ ถ้าเด็กๆจะปลูกหลายต้น ก็ต้องเว้นระยะห่างระหว่างต้นประมาณ หก เมตร เพื่อให้เขามีพื้นที่แตกกิ่งก้านได้อย่างเต็มที่ และหลังจากปลูกแล้วก็ต้องดูแลรดน้ำเป็นประจำเลยนะคะ ทีนี้เงาะก็เหมือนกับต้นไม้ชนิดอื่นๆ การปลูกให้เขางอกงามดี ก็ต้องเตรียมดิน ขุดหลุม และยังต้องเลือกช่วงที่ปลูกด้วยนะคะ คือควรปลูกช่วงต้นฤดูฝน หรือก็คือช่วงฝนยังตกไม่มาก ถ้าปลูกตอนช่วงฝนตกมากๆ อาจจะทำให้ได้น้ำมากเกินไป ต้นเขาไม่แข็งแรงก็อาจจะเน่าได้ค่ะ ตอนปลูกใหม่ๆ ก็ยังทนแดดได้ไม่เก่ง ก็อาจจะต้องกางร่ม เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ จะต้องทำร่มช่วยพรางแดดให้เขานะคะ แล้วก็ต้องรอไปอีก สี่ถึงห้า ปี กว่าเจ้าต้นเงาะจะมีดอกและติดลูกเงาะสีเขียวๆ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงๆให้เรากินค่ะ ช่วง สี่ถึงห้า ปีนั้น ชาวสวนเงาะก็จะต้องคอยดูแลรดน้ำให้ปุ๋ย จัดการหญ้าไม่ให้มาขึ้นคลุมต้นเงาะนะคะ นอกจากนั้นก็ยังต้องคอยตัดแต่งกิ่ง ให้ต้นเงาะดูโปร่ง รับแดดและอากาศถ่ายเทได้ดี ใครที่เคยไปเที่ยวสวนเงาะ อาจจะเคยเห็นชาวสวนเลี้ยงผึ้งไว้ในสวนด้วยนะคะ นั่นก็เพราะว่าผึ้งจะช่วยผสมเกสรให้กับต้นไม้ค่ะ เหมือนเหมือนกับที่ชาวสวนลำไยก็เลี้ยงผึ้งให้ช่วยผสมเกสรดอกลำไยเหมือนกัน และสวนผลไม้ที่มีการเลี้ยงผึ้งก็จะเป็นการรับรองอย่างหนึ่งว่าสวนผลไม้นี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะผึ้งจะไม่ทำรังในพื้นที่ที่มีการใช้สารเคมีในการทำสวนค่ะ การจะเป็นชาวสวนเงาะก็ไม่ง่ายนะคะ แต่การงานทุกอย่างก็มีความยากลำบากแตกต่างกันไป ขอพระเจ้าอวยพรชาวสวนเงาะให้มีผลผลิตที่ดี ปลูกเงาะอร่อยๆให้เรากินค่ะ พระเจ้าประทานสัญญาว่าคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์ เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำ ซึ่งหยั่งรากของมันออกไปข้างลำน้ำ เมื่อแดดส่องมาถึงก็ไม่กลัว เพราะใบของมันคงเขียวอยู่เสมอ และไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้ง เพราะมันไม่หยุดที่จะเกิดผล